เจริญพร ท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้หลวงพ่อได้ขึ้นมากราบพระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย จึงเชิญชวนทุกท่านนั่งสมาธิพร้อมกันกับหลวงพ่อ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชายะ นิพพานะปัจจโยโหตุ นั่งให้สบาย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น จะนั่งแบบไหนก็ได้ เพราะสุขภาพแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน นึกน้อมถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจ หายใจยาวๆลึกๆหายใจเข้าให้นึกว่าพุทหายใจออกให้นึกว่าโธ หรือบางท่านเคยฝึกแบบไหนก็ได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น สัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนอ ท่านเปรียบเสมือนเราทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหวานมันเค็ม ที่สุดก็อิ่มเหมือนกัน ช่วงนี้เวลานี้ทางโรคมีแต่ความกังวลใจทุกข์ใจ กันเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับโรคระบาด โควิด -19 เป็นอันมาก จึงเชิญชวนสาธุชนนั่งสมาธิ ที่บ้านที่ทำงานที่ไหนก็ได้ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่มาเบียดเบียนตัวเรา เพื่อหาทางออกของวิกฤต คือชีวิตอย่างมีสติ คิดด้วยสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพื่อหยุดยั้งป้องกันความประมาทผิดพลาด เมื่อไรก็ตาม ที่เรามีสติเราพิจารณาสิ่งต่างๆได้อย่างมีเหตุผล เข้าใจปัญหา ไม่ฟุ่มฟายหรือสติแตกไปตามอารมณ์ ไม่ตระหนกไปกับสถานการณ์ต่างๆมันจะมีทางออกที่ดีที่สุดเสมอ และผ่านปัญหานั้นไปให้ได้ จึงทำสมาธิทำใจให้สงบ ท่านเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาก็เกิด จิตใจของคนเรานั้นถ้ามีน้ำใจไมตรีต่อกัน มีความรักความอบอุ่น เป็นประการป้องกันอันตรายอันประเสริฐ ประเทศชาติมีความสงบสุขร่มเย็น ด้วยเหตุในปัจจุบัน โรคและประเทศของเรา กำลังเผชิญกับภัยจากโรคระบาดโควิด -19 อย่างรุนแรง เราทุกคน พึงมีเมตตาต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รักษาตนรักษาจิตใจ อยู่ในความสงบ มีระเบียบวินัย ประพฤติปฏิบัติตามคำชี้แนะ ของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ หากทุกคน ขาดศีลธรรม ไร้เมตตา โลกจะต้องพังพินาศย่อยยับเป็นแน่ เราจึงควรร่วมมือกัน สรรสร้างสังคม ให้มีศีลธรรม ช่วยกันประคับประคองสังคม ให้สงบร่มเย็น คือจิตใจของเราก็มีหลัก มีศีลมีสมาธิมีปัญญา ป้องกันโรคภัยได้เป็นอย่างดี วันนี้คงสมควรแก่เวลา ก็จะได้พาพวกท่านแผ่เมตตา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อิมังทานะกัมมังศีลกัมมังภาวนะกัมมังนิพพานะปัจจโยโหตุ ขอให้อานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญทานรักษาศีล